กราบสวัสดีนะครับ ท่านอาจารย์ไพโรจน์ ด้วงนครนะครับ กับผมนายพงศธร ไชยมะงั่วนะครับ นักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษาครับ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ วันนี้จะมา นำเสนอ หลักธรรมของผู้บริหาร ที่ควรจะต้องมีนะครับ วันนี้ขอ นำเสนอในส่วนของ หลักธรรม ที่มีชื่อว่าอิทธิบาทสี่นะครับ คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยปัจจัยแห่งความสำเร็จ นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยฉันทะ คือความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะคือความตั้งใจ และวิมังสาคือความไตร่ตรอง ซึ่ง สามารถนำไปใช้ประยุกต์ ในการบริหารได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ฉันทะความพอใจ ผู้บริหารควรมีฉันทะ ในการทำหน้าที่ของตน มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และการบริหารการศึกษา มุ่งมั่นที่จะพัฒนา การศึกษาให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา นะครับ ต่อมาครับวิริยะหมายถึงความเพียร ผู้บริหารควรมีความเพียรพยายาม ในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับจิตตะ คือความตั้งใจ ผู้บริหารควรมีความตั้งใจ ในการ ทำงานอย่างมีเป้าหมายและมีทิศทางที่ชัดเจน นะครับ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่กำหนดไว้ นะครับ ตามเป้าหมาย ต่อมาครับวิมังสาคือความไตร่ตรอง ผู้บริหารควรใช้ปัญญาในการไตร่ตรอง ปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ อย่างรอบคอบ นะครับ พิจารณา แนวทางแก้ปัญหาอย่างรอบด้านนะครับ เพื่อให้ได้แนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสม กับบริบทแต่ละสถานศึกษานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในการนำอิทธิบาทสี่ ไปใช้ในการบริหารการศึกษาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้ามีฉันทะมีความพอใจ ผู้บริหารควรจะมีฉันทะในการส่งเสริม พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ ในด้านวิชาชีพนะครับ มีความทันสมัย ตอบสนองต่อความต้องการของ นโยบายของกระทรวงนะครับเพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับความพอใจ ต่อมาครับวิริยะครับผู้บริหาร สถานศึกษาควร จะต้องมีความเพียรพยายามในการปรับปรุงหลักสูตร ในการสอน ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน แล้วก็ผู้ที่เข้ามาใช้บริการใน สถานศึกษานะครับ ต่อมาครับจิตตะนะครับตัวอย่างในการใช้นะครับจิตตะในการคือความตั้งใจ ผู้บริหารควรจะต้องมีความตั้งใจในการส่งเสริมและพัฒนาครู แล้วก็พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ด้านทักษะด้านประสบการณ์ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ หน้าที่ของ จิตตะ นะครับที่ผู้บริหารควรจะต้องมีและสุดท้ายครับวิมังสาครับความไต่ตองครับผู้บริหารสถานศึกษาควรจะต้องใช้ ปัญญาในการไต่ตอง ปัญหาและก็ ใช้ เทคนิคในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ โดยการวิเคราะห์อย่างรอบคอบและก็รอบด้านนะครับเพื่อให้ เพื่อให้ได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ การนำอิทธิบาทสี่มาใช้ในการบริหารการศึกษานะครับ ก็ ถ้าจะเหมาะสมที่สุดก็จะช่วยให้การบริหารการศึกษาเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับ จะช่วยให้ผู้บริหารสามารถบริหารการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนและก็ต่อคุณครู และสามารถนำไปสู่การพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับและมีคุณภาพต่อไปครับขอบคุณครับ